สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ FC ช่องครูตั้ม นครินทร์นะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้ผมนะครับสิพาพี่น้องนะครับมาพบพ้อนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าพี่น้อง พาพี่น้องมาเชิญชมนะครับ วัดแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็น แหล่งศูนย์รวมนะครับ คนที่มักมาทำบุญครับ หรือว่าคนที่ มักมาเที่ยวนะครับเนาะ สิพาพี่น้องนะครับ ไปชมบรรยากาศด้านในครับพี่น้องครับ ไปครับ ก็ได้มาถึงนะครับที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ วัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ อยู่ ศรีสะเกษนะครับ บ่ไกลบ่ไกลครับพี่น้องครับ วัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ อยู่บ้านว่าน ตำบลน้ำคำนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ด้านในนะครับเนาะ สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเลยกันแล้วกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ เข้ามากะสิบรรยากาศนะครับ ร่มรื่นนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็สิเป็นซุ้ม ตลาดโบราณครับ วัฒนธรรมชุมชนครับ นี่ครับพี่น้องครับ ป๊าดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สวยงามนะครับ เป็นวัด แห่งหนึ่งนะครับที่ ในส่วนของ โบสถ์นะครับ เพิ่นก็ สวยงามครับ ด้านหน้าก็สิประมาณนี้ครับ เป็นรูปสุพรรณหงส์ครับ นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวนี้ครับก็สิเป็น สระน้ำครับ สระน้ำนะครับ ซึ่ง ในส่วนของโบสถ์เพิ่นก็สิเฮ็ดออกมา เป็น รูปแบบของคล้ายๆเรือครับ ตัวนี้ก็สิมี ปลาครับ เพื่อสิให้คนให้หัวอาหารได้นะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง สวยงามไหมครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็สิเป็นซุ้มทำบุญครับ พี่น้องครับ หม่องกราบนมัสการนะครับ นี่ครับก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็สิเป็นลานทำบุญครับ
บ่ต้องครับ บ่ใช่เดี๋ยวพ่อครับ บ่ต้องครับ บ่เป็นหยังครับ โอ้ ได้ครับ
บรรยากาศร่มรื่นแฮงครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ ผมก่อนสิมาไหว้พระขอโชคขอลาภครับเนาะ ผมก็สิขอไปทำบุญอาหารปลา
ในส่วนของกุฏิหลวงพ่อก็สวยงามครับพี่น้องครับ
สุพรรณหงส์ ต้องไปเลี้ยงปลาก่อนนะครับเนาะ ให้อาหารปลาทำบุญก่อน ก่อนสิไปขอโชคขอลาภ
ตัวนี้น่าจะเป็นกุฏิหลวงพ่อครับ สวยงามแฮงครับพี่น้องครับ เป็นลักษณะเรือนไทยครับ เป็นกุฏิไม้ครับ ครับพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศด้านในครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็เป็นหม่องสักการะนะครับ หรือว่าตรงที่มากราบนะครับ มากราบมาไหว้นะครับ สักการะ อันนี้ก็คือเป็นพระอาจารย์โตนะครับ พรหมรังสีครับ ตรงนี้ก็สิเป็นหลวงปู่ทวดครับ พี่น้องครับ ก็มีผู้คนมากราบมาไหว้นะครับ มากหน้าหลายตาครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ฝนก็สิตกแน่พี่น้องครับ นี่ครับ เป็นวัดสวยแห่งหนึ่งครับ ตรงส่วนฝั่งพุ้นก็สิเป็นตรงเรือนรับรองนะครับ หรือว่าเป็นหม่องที่ให้อาหารปลาอีกฝั่งหนึ่งครับ ด้านข้างก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ จะสิพาพี่น้องนะครับ เข้าไปเบิ่งด้านในนะครับ นี่ครับพี่น้องด้านใน ก็มีของ ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นหม่องบริจาคครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ บริจาคค่าน้ำค่าไฟนะครับ ครับสาธุให้พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมช่องครูตั้มนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนำกันนะครับเนาะถูกหวยรวยเบอร์ครับ วันนี้ครูตั้มขออนุญาตนะครับ ทำบุญก่อนครับพี่น้องครับ ตามกำลังศรัทธาครับพี่น้องครับ สาธุ นี่ครับ บรรยากาศครับ นี่ครับตรงนี้สวยงามมากเลยครับ สวยงามให้ครับพี่น้องครับ
พอแล้ว
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับเนาะทางเขาก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้อง FC นะครับที่มา รับชมรับฟังนะครับเนาะที่ช่องครูตั้มนครินทร์นะครับ ครับมื้อนี้นะครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ซะก่อนนะครับเนาะขออวยพรให้พี่น้องนะครับสุขีสุขขังนะครับมีกระตังมีเงินใส่ร่ำรวยร่ำรวยหายเจ็บหายจนสำหรับมื้อนี้ ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ